คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปตกชิงหลิวงานหมายธรรมชาตินะครับด้วยคันระยะประชิดนะครับเมตรแปดและ สองจุดเจ็ด นะครับหาปลาริมขอบบ่อที่หนองผักหนามเรื่องราวจะเป็นอย่างไรมารับชมด้วยกันเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้เหนือเมฆฟิชชิ่งพาเพื่อนๆกลับมาซ้ำหมายเดิมนะครับหนองผักหนามนะครับ ก็วันนี้นะครับผมย้ายจุดนะมาทำหมายใหม่นะครับ ใต้ร่มของต้นมะขามป้อมนะครับ จุดนี้ก็จะ ร่มทั้งวันเลยนะครับ ก็จุดเดิมผมนั่งตรงนี้นะไม่ไกลนะเนี่ยให้ดูนะ จุดเดิมก็นั่งตรงนี้นะครับนะถัดจากโปรเสิร์ตไปนะครับนะจุดเดิมก็ นั่งตรงนั้นนะครับ ตอนมันร้อนนะครับก็เลยย้ายมาใกล้ๆตรงนี้นะวันนี้นะครับก็เดินทางมาถึงที่บ่อประมาณ สิบโมงนะสิบโมงเช้านะครับก็มาทำหมายอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เซตไว้สองระยะคันนะครับ ก็วันนี้ผมเล่นเป็น สองจุดเจ็ด นะ สองจุดเจ็ด นะครับ ตกในลักษณะงานสองตะขอนะแตะหนึ่งขอหน้างอหนึ่งขอนะครับชิ่งห่างกันประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับนะตัวสั้นก็จะเป็นแตะตัว ยาวจะเป็นลักษณะหน้างอนะครับ สองจุดเจ็ด นะก็ตกไกลไม่ได้ครับวันนี้ต้นไม้ด้านบนนะก็ย่นระยะมาตกใกล้ๆนะครับระยะ สองจุดเจ็ด นะ ก็ตามสภาพหมายนะครับก็อีกคันหนึ่งผมก็ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับผมใช้เป็นเม็ดแปดนะก็หาปลาขอบบ่อเหมือนเดิมนะครับปลาในนะชอบอยู่ ขอบบ่อนะครับหมายนี้นะปลาในค่อนข้างเยอะนะหากินขอบบ่อนะก็เป็นลักษณะหยอดเม็ดนะที่ผมลงคลิปไปเมื่อวานนะครับนะ ก็หยอดเม็ดถ้ามีเม็ดมีฟองขึ้นนะปลาในนะเราก็ หยอดตรงกลางฟองได้เลยนะหาตัวปลาริมขอบบ่อนะวันนี้เซตไว้สองระยะคันนะครับก็ตัวเหยื่อวันนี้ก็เช่นเคยครับผสมไปเรียบร้อยนะก็ไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆนะครับ เป็นเหยื่อหลักในการอ่อยนะชิ้นเกี่ยวก็สองตัวครับ ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะกับขนมปังนะขีดด้วยเขียวเหนือเมฆนะก็เดี๋ยวลุ้นกันครับว่าวันนี้จะมีตัวให้เพื่อนๆได้รับชมหรือเปล่ากับ น้องผักหนามนะครับ ลุยกัน ลุยกันเลยลุยกันเลย ลุยกันเลย มาลุยกันเลยครับเพื่อนๆ ก็ตะขอยาวนะเช่นเคยนะใช้เป็นขนมปังนะครับ ตะขอยาวเนี่ยผมใช้เป็นเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับไม่ใหญ่นะใช้ตะขอเล็กนะ ฉีดด้วยเขียวน้ำเมฆครับเจ็บนะขนมปังนะส่วนตะขอสั้นนะตัวนี้จะเป็นลักษณะงาน แตะนะแตะพื้นนะครับแตะพื้นก็ ผมใช้เป็นตะขอเบอร์สองนะครับเบอร์สองนะ ใช้เป็นชิ้นเกลียวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะเข้าไป ปั้นเม็ดนะครับแบบนิ่มนะ ปุ๊บ รวบสองสายเข้าด้วยกันครับ ก็ เหยื่อหลักนะครับ จับจีบไว้ที่ ชิ้นเกลียวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะโดยการรวบสายที่มีขนมปังเข้าไปด้วยนะ ถ้าเราไม่รวบสายนะครับขนมปังมันมีความเบาจะขึ้นไปพันชุด เมนหลักกับชุดตะกั่วได้นะรวบไว้แบบนี้ ลุยกันเลย นะ ก็ส่วนเม็ดแปดผมจะรอเม็ดนะถ้ามีเม็ดขึ้นผมถึงจะหยอดนะ ก็เซตไว้เฉยๆนะ ก็อ่อยไว้ก็ได้นะครับอ่อยใกล้ๆไว้เนี่ยอ่อยใกล้ๆไว้นะครับหลายๆจุดนะถ้ามีเม็ดมีฟองปลาในเข้ามาหากินริมขอบแล้วค่อยหยอดนะ อ่อยไว้ก่อนอ่ะลุ้นกันครับวันนี้
เริ่มลงเบ็ดกันเลยนะครับผมลงเบ็ดตอน สิบโมงกว่านะครับเพื่อนๆนะตอนนี้สถานการณ์ก็ค่อนข้างจะเงียบนะครับเนื่องจากเปิดมาหลายวันแล้วนะครับหมายนี้นะหน้าดินก็เงียบนะครับสปิวชิงหลิวก็เงียบครับก็หมายธรรมชาตินะครับถือว่าได้มาเสพธรรมชาติก็มีความสุขแล้วนะครับก็อ่อยไปเรื่อยๆนะครับจุดนี้เป็นจุดที่ผมเปิดหมายขึ้นมาใหม่นะครับก็จะใช้เวลาหน่อยนะครับในการอ่อยเหยื่อนะก็อ่อยเหยื่อกันไปเรื่อยๆนะครับลุ้นกันไปนะครับวันนี้จะเจอตัวหรือเปล่านะครับกับหมายหนองผักหนามนะครับเพื่อนๆนะ
หาปลาริมขอบบ่อนะเหมือนเดิมครับ ก็ปลาในขอบบ่อครับ ใช้เป็นขนมปังนะ แล้วก็ ใช้ชิ้นเกลียวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะครับขี่หัวเหมือนเดิมนะ หยอดเม็ดครับหยอดเม็ดครับมีเม็ดตรงไหนหยอดตรงนั้นครับเพื่อนๆ
ตอนนี้นะครับเพื่อนๆระยะคัน สองจุดเจ็ด นะครับยังไม่มีอาการนะครับปลายังไม่เข้านะอ่อยเหยื่อมาเป็นชั่วโมงแล้วนะครับผมก็เลยหยิบคันนะครับระยะเมตรแปดนะครับมาหาปลาริมขอบบ่อนะครับก็จะมีปลาหลากหลายชนิดนะครับที่หากินตาม
ใช้มันเนี่ยเหรอ ใช้มันเหรอ อ่า
ขอบบ่อนะครับเดี๋ยวเราจะ หยอดเม็ดหยอดหลุมเอานะครับมีเม็ดตรงไหนมีหลุมตรงไหนเราก็จะหยอดตรงนั้นนะครับก็อ่อยไปด้วยนะครับเพื่อให้ปลาเข้ากินระยะใกล้ๆนะครับเดี๋ยวลองดูครับเพื่อนๆนะลุ้นกันครับว่าจะเจอปลาหรือเปล่านะครับวันนี้นะ
ขึ้นไม่ขึ้นแล้วไม่ขึ้นแล้ว ไม่ขึ้นแล้ว โดนแล้วครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับเพื่อนๆปลานิลเฮ้ย โอ้โหเป็นหลุมปลานิลครับเพื่อนๆ ปลานิลปลานิล ปลานิลครับหลุมปลานิลครับ โอ้โหครับ ปลานิลครับปลานิล ปลา อ่าปลานิลครับเพื่อนๆหลุมปลานิลนะ เม็ดครับหยดเม็ดครับหยดเม็ดหยดเม็ดนะแต้มแรกครับ อ้ายโอ้ มาแล้วแต้มแรกครับแต้มแรกครับปลานิล ปลานิลหยดเม็ดครับ <laughs> แต้มแรกแหกหมานมาแล้ว หยอดเม็ดครับ แต้มแรกแหกหมานมาแล้ว ปวดคู่ปะไนอยู่นี่เนาะเอากระชังลงเนี่ยจี้โซ่โซ่เนี่ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวรู้เรื่อง
แต้มแรกแหกหมานมาแล้วครับเพื่อนๆนะนั่งรอเป็นชั่วโมงนะครับตอนนี้สองเจ็ดก็มีอาการครับวัดตัวนี้ครับเดี๋ยวลุ้นกันนะครับว่าเป็นปลาอะไรนะเพื่อนๆนะ
อืม รุดกันเนี่ยโอ้ยมันไปเข้าไม้เฮ้ย โดนไหมพอนะ โอ้โหหลุดครับเพื่อน โอ้ หลุดเนี่ยนะกระโดน ได้กระเก็ดมะ กระโดนใส่ไม้อ่ะ กระโดนไม้นี่ก็เรียบร้อยค่ะ
การตกสองตะขอนะครับข้อเสียก็จะมีตรงนี้แหละครับถ้าอีกหนึ่งตะขอนะครับไปโดนไม้หรือไปเกี่ยวหญ้านะโอกาสที่ปลาจะหลุดก็จะมีสูงครับไม่เห็นตัวนะครับปลาตัวเมื่อกี้นะไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรนะครับก็เดี๋ยวลุ้นกันต่อไปครับเพื่อนๆโดนอีกแล้วครับสองเจ็ดนะ
หลุดหลุดครับ ปลานิลครับปลานิล เป็นปลานิลล่องหนานปลานิลเข้าเฮ้ย นิลครับปลานิล นี้เป็น ปลานิลเข้านะท่านผู้ชมนะ ไซส์ ใช้ได้อยู่
หลังจากที่ปลาเข้านะครับก็จะมีอาการเรื่อยๆนะครับตอนนี้ทั้งสองเจ็ดทั้งเม็ดแปดนะ
โดน โดน
มีอาการทั้งคู่เลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวลุ้นกันครับ
โอ้
อ้าวเป็นปลาบ้านะครับเพื่อนๆนะ
เม็ดแปดครับป้าบ้าครับ แปดทำงานครับเม็ดแปดทำงานแล้วครับป้าบ้าครับ แปลกครับปลาครับปลาบ้า ปลาปลา อยู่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 นี่ไง โอ้ปลานิลว่ะ ว่าปลาในครับ ปลานิลเออหวานนั่นแหม <laughs> ไม่มีอะไรลงตัวเลยหวานอีกแล้วโอ้ นึกว่าปลา ปลานิลนะครับปลานิลเฮ้ยนึกว่า เป็นปลาใน อ้อยแก็บนะกะพี่นันปลานิลเข้ากับป่า วันนี้เป็นปลานิลครับหมายธรรมชาตินะ ปลานิลครับไซส์ไม่ใหญ่ครับ ยกอ่ะ ปลานิลมาเฮ้ย วันนี้ปลานิลเข้าครับปลานิล ปลานิลครับปลานิลวันนี้เจอแต่ปลานิล วันนี้เรามาเล่นเกมปลานิลครับ ไม่เจอปลาตัวโตเลยอ่ะ
วันนี้นะครับเพื่อนๆผมเล่นคันชิงหลิวระยะประชิดนะครับเม็ดแปดสองเจ็ดนะครับเจอแต่ปลาเล็กนะครับเป็นพวกปลานิลนะครับแล้วก็ปลาบ้านะครับไม่เจอปลาใหญ่เลยนะครับนะก็สถานการณ์ตอนนี้ก็จะห้าโมงกว่าแล้วนะครับผมก็จะถอนสมอแล้วนะครับเพื่อนๆนะวันนี้นะ
ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วนะครับก็บ่อนี้เขาปิดตอนหกโมงนะครับก็วันนี้ คงจะพอแค่นี้นะครับผมเริ่มตกตอนสิบโมงนะก็ได้เฉพาะปลานิลนะเดี๋ยวพามาดูผลงานนะวันนี้จุดนี้ผมมาเปิดหมายใหม่นะปลาไม่เข้าเลยนะครับปลาพวกปลาเกล็ดขาวนะจะได้ก็เป็นพวกปลานิลนะครับนะฮะปลานิลนะประมาณห้าตัวนะปลานิลห้าแต้มครับวันนี้ก็ห้าแต้มนะครับนะเป็นปลานิลล้วนๆเลยนะครับก็อย่างว่านะครับหมายธรรมชาตินะเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับบางวันก็เข้าบางวันก็ไม่เข้านะครับก็วันนี้ก็ถือว่ายังพอมีตัวนะครับกับหนองผักหนามนะเดี๋ยว กลับมาแก้มืออีกรอบหนึ่งนะฮะมาหาปลาไซส์ใหญ่ๆนะที่ผมทำหลุดไปนะครับน่าจะเป็นปลากระโห้นะครับกระโห้ บ่อนี้น่าจะอยู่ราวๆ สองถึงสาม โลนะครับเดี๋ยวเรามาตามล่ากระโห้กันนะครับนะเดี๋ยวแมตช์หน้าผมจะพาเพื่อนๆมาอีกรอบหนึ่งหมายนี้ยังมีอะไรให้น่าค้นหาอีกเยอะนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปแนวนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเหนือเมฆ Fishing Channel ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาใหม่กับหมายหนองผักหนามนะครับสวัสดีครับ